ก็ขอสวัสดีทุกๆคนนะคะอย่างเป็นทางการนะ ก็อยากจะเป็นเนี่ยค่ะเป็น session ที่ได้มา connect กับทุกๆคน แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยถือว่าเป็น session ที่สามารถที่จะมีอะไรอะแชร์กับโบได้เลย หรือว่ามีอะไรที่อยากจะหยิบยก หรืออยากจะพูดขึ้นมา อันนี้เป็นเวทีที่ทุกคนน่ะสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ที่อยากจะจัด MD Connect ขึ้นมานะคะในทุกๆเดือน การที่เราจะทำงานกันน่ะส่วนตัวโบก็อยากจะให้มันเห็นความเป็นทีมกันก็คือ ที อี เอ เอ็ม เนี่ยเป็นทีม ทีมจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดจากทีม บี ยู แล้วก็ทีม Support อ่ะเราผสานกันเป็นเนื้อเดียวกัน เพราะว่าการที่เราจะไปถึงเป้าหมายมันไม่ได้เป็นแค่คนใดคนหนึ่งมันทุกๆคนอ่ะมันมีความสำคัญตั้งแต่เริ่มกระบวนการจนจนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวก็อยากจะให้แบบเราร่วมแรงร่วมใจกันเป็นทีมที่ดี เพราะโบเชื่อว่าถ้ามันเป็นถึงฝั่งฝันด้วยกันอ่ะเราเราน่าจะมีความสุขแล้วก็มีอะไรดีๆไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้มาอัปเดต อันนี้ข้างตึกข้างๆเนี่ยนะเราจะเรียกว่าเป็นเป็น experience center experience ก็คือเหมือนกับให้ลูกค้าเนี่ยมามีประสบการณ์กับเครื่องมือแพทย์ของเรายังไงให้ง่ายขึ้น เอ้เราจะใช้งานกับมันยังไง คือให้เราเห็นภาพให้เรามีประสบการณ์กับมันว่า เราอยากจะให้เครื่องมือแพทย์เป็นเรื่องใกล้ตัวเข้าไปช่วยในเรื่องของชีวิตประจำวันของทุกคนดีขึ้น ซึ่งตอนนี้แผนที่เราวางไว้เราคิดว่าเราจะแบ่งเป็นเป็นชั้นชั้นชั้นสองเนี่ยคิดว่าจะเป็นเป็นผู้บริโภคเหมือนเข้ามาแล้วเห็นว่าเครื่องมือแพทย์ส่วนมากก็จะเป็นพวก โอ ที ซี เนาะวัดความดันอะไรเงี้ยแต่ชั้นสามเนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นชั้นสำหรับคุณหมอ เป็นชั้นที่เป็น professional ว่ามันเป็นมันเป็นเหมือน experience แล้วเนี่ยเราก็จะจัดเหมือนกับ co-working space แล้วก็อาจจะเป็นพื้นที่ให้เราไลฟ์สดรวมถึงพื้นที่ที่เราแบบประชุมกัน นอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็มองว่าเราอยู่ในธุรกิจอุปกรณ์การแพทย์มาเป็นระยะเวลาแบบนาน แล้วก็มีขยายอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง อย่างธุรกิจเรื่องของความงามโบท็อกฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็กำลังมา มันก็ growth ขึ้น เราก็เลยมองว่าเออเราน่าจะขยายธุรกิจกลุ่มนี้ เราก็เลยมีการไปแบบซื้อที่จะทำเป็นสถานที่นำเข้าและจัดเก็บยา เพราะว่าปัจจุบันตรงเนี้ยสำหรับแค่เครื่องมือแพทย์อ่าแต่ถ้ามันเป็นยาเนี่ยเราต้องจัดโซนนิ่งจัดอะไรใหม่ตามตามหลักของกฎหมายอะไรประมาณนี้เราก็จะบอกว่าเออเรามีสถานที่นำเข้าและจัดเก็บยาพร้อมแล้ว มันก็จะมีสินค้าใหม่ๆ ยังไงสินค้าใหม่ก็ยังเป็นสิ่งที่เรากำลังมุ่งไป เพราะว่าเราเป็นธุรกิจนำเข้าและจัดจำหน่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้ทันกับเทรนด์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามมีสินค้าใหม่ๆ เข้ามาเติมในแต่ละ บี ยู ในส่วนของสินค้าที่เป็น House Brand ของเราก็คือเป็นแบรนด์ของเราเอง เราก็ยังทำคู่ขนานกันไป ตอนนี้ก็คือจะมีอย่างทีม Dental เนี่ยก็จะมีสินค้า ถ้า Dental Pro เนี่ยก็เป็นแบรนด์เดิมแต่ว่าเป็นแปรงกระจุก แล้วก็ตอนนี้ก็ตอนนี้เอามาแล้วก็คือพร้อมขาย ส่วนตัวนี้กำลังมาก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ฟอกสีฟันจากอิตาลี ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรม เป็นตัวที่ยังไม่มีใครมีในโลกนี้ แล้วเราก็ได้ได้ได้ license ตัวนี้เข้ามา ก็คือถ้าถ้าทุกอย่างมันเสร็จสิ้นเนาะ ก็คือมันสามารถฟอกสีฟันได้ โดยไม่เสียวฟัน และใช้เวลาแค่ สิบ นาที ซึ่งอันเนี้ยโบส่วนตัวโบก็ไปลองมาแล้ว พี่สีก็ไปลองมาแล้ว ด้วยฟันตัวเอง มันขาวขึ้นจริงๆประมาณ ห้า เฉด แล้วก็ไม่เสียวฟัน คือเหงือกก็ไม่ burn ด้วย ส่วนทางโรงพยาบาลเนี่ยสินค้าตัวนี้ก็ก็จะเป็นหลอดเก็บเลือด เวลาที่เราแบบไปเจาะเลือดแล้วก็เก็บเลือดไว้ในหลอดอะค่ะไปตรวจอย่างเงี้ย ส่วนของทีมร้านขายยา เครื่องความดัน คัดเลือกมาอย่างดีตั้งแต่สเปค ตั้งแต่คุณทางทีมไปดูเรื่องของคุณสมบัติส่งมามีตัวอย่างมาเช็คคุณภาพทุกอย่างมันก็คือเราผ่านกระบวนการ คิว ซี อะไรของเราครบถ้วน ซึ่งอันเนี้ยก็จะพร้อมขายในไตรมาสที่สี่คนน่าจะเคยเห็น Win Win Project คือ Win Win Project เนี่ยที่เราคิดคือเราก็อยากจะเป็นเหมือนเป็นโปรเจกต์ที่แต่ละทีมเนี่ยทำร่วมกันแต่ว่าปัจจุบันอะ Win Win Project มีอะไรบ้างคลังจัดซื้อ Dental ก็ทำ Win Win Project ร่วมกันเป็นในเรื่องของการลดของสินค้าที่มีอายุการจัดเก็บ การลดลงของสินค้าไม่เคลื่อนไหว คืออันเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบเออเราก็ต้องช่วยกัน forecast เหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็น Win Win ของทีม เอช อาร์ ไอ ที ธุรการทั่วไปแล้วก็ บี ซี ซี จะเป็นเรื่องของ ห้าสอ ก็เห็นในทุกๆชั้นเนาะมันก็ดีขึ้น เราค่อยๆมาเคลียร์เนาะแต่ว่าเราเห็นอนาคตไงว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเออเราช่วยกันเรื่องของ ห้าสออันนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริง อันนี้อันนี้ก็เป็น learning by sharing จริงๆของทีมจะเป็นของทีมการขายทีม อาร์ เอ แล้วก็ทีมการตลาด อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของ Win Win คือทุกสามทีมนี้รวมถึงจริงๆทีม เอ เอฟ ด้วยเนาะทีมบัญชีการเงินอ่ะก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะมีองค์ความรู้อะไรที่มีประโยชน์กับทุกคน รวมถึงทีม เอ เอฟ จะบอกว่าเป็นทีมที่ฟิตมากเพราะว่ามีอบรมทุกเดือน ทีมเขาก็ค่อนข้างแบบเตรียมข้อมูลอะไรมา แล้วก็ความรู้มันปัจจุบันมันต้องอัปเดตเรื่อยๆ มันพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้เป็นโปรเจกต์ของทีม โอ ที ซี กับทีม B เนาะก็ทีมร้านขายยา ก็คือเหมือนกับว่าเราแค่ไปช่วยทางทีมร้านขายยาไปดูในเวลาเราไปห้างเงี้ยแค่แอบแวะไปดูในซูเปอร์มาร์เก็ตว่ามันมีของเราแขวนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายรูปให้มา แล้วเขาก็จะมีของรางวัลให้ ก็คือช่วยช่วยทีมเขาด้วย win-win แล้วก็เราก็ได้ของด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนอันนี้ก็เป็น service ห้าจุดศูนย์ ของทีมโรงพยาบาล Pharma Safety Service ค่ะเขาจะแบบเขาจะปรับ service ให้เป็น ห้าจุดศูนย์ ต้องบอกว่าอันนี้ต้องขอบคุณทางทีม ไอ ที ที่แบบว่า ตอนนี้เขาทำแอปของเฉพาะของ service เนาะแล้วก็มีการ track ได้ว่างานปัจจุบันอยู่ในมือเท่าไหร่ status เป็นยังไงได้ work มากเลยแอปเนี้ยอย่างที่เราคุยกันว่าการที่เราจะไปถึงเป้าแล้วก็สำเร็จได้อะเนาะเราต้องช่วยกันเป็นทีม support ที่เหมือนเป็นรากฐานอะโบคิดว่ามันเหมือนกับเราสร้างบ้านอะเพราะฉะนั้นพวกเราเหมือนเป็นเสาเข็มที่แบบเออต้องช่วยกันทำให้มันแข็งแรงขึ้นมาโบก็เลยอยากจะฝากฝากทั้งหมดสี่ภาพให้ทุกคนจำง่ายๆเพราะว่าอันแรกอะอยากให้ทุกคนอะจำได้ว่าเหมือนเราอะเป็นทีมฟุตบอลเนาะซึ่งอย่างที่เห็นว่าเออขวาเขาจะได้ถ้วยรางวัลอันนี้มาเนี่ยคือหนึ่งเลยเขาต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายแน่นอนว่าเขาต้องมองไปที่เป้าหมายและความสำเร็จก็คือเขาเป็นแชมป์แต่ขวาเขาจะเป็นแชมป์มาแน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดแค่คนใดคนหนึ่งอย่างที่โบเคยบอกเนาะอย่างกองหลังเนี่ยมันอาจจะเหมือนพวกเราที่ว่าเป็นกองที่แบบแม่งต้องอุดต้องอะไรต้องแบบระวงระวังอะไรอย่างเงี้ยส่วนกองหน้าอาจจะเป็นเหมือน บี ยู ที่เขาต้องไปทะลวงต้องไปสู้กับข้าศึกต้องไปยิงประตูต้องไปทำยอดอะไรอย่างเงี้ยทุกตำแหน่งมันมีความสำคัญกับความสำเร็จทั้งหมดทุกคนก็คือมองไปที่เป้าหมายภาพที่สองอ่ะคือเป็นเป็นภาพของ ฝูงห่านไซบีเรีย มองไปที่เป้าหมายเดียวกัน ไม่ไม่มีใครมาแบกใครไว้แต่ทุกคนทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่ คนรู้หน้าที่ของตัวเอง แล้วแล้วแล้วในวันใดที่สมมติว่าตัวไหนอ่อนล้า คนก็สามารถมาทำแทนกันได้เราถึงพยายามคุยกันว่าเฮ้ยแต่ละทีมอะถ้าใครลายังไงเราต้องทำแทนกันได้นะ มันก็จะเหมือนกับเราต้องมีความไว้ใจกันอะคือถ้าสมมติคุณแบบทำงานไม่ดีเราก็คงไม่ไว้ใจให้เขาทำแทนเราด้วยอะเพราะฉะนั้นอะไอ้เรื่องของการเป็นทีมอะมันคือเรื่องของความเชื่อใจ แล้วก็เป็นทีมเวิร์กจริงๆ ก็อยากจะให้จำภาพของห่านไซบีเรียไว้ว่าแบบมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นทีมสื่อสารแบบตรงไปตรงมาแบบให้เกียรติกันนะคะภาพที่สามอันเนี้ยอันเนี้ยโบแทนด้วยมด ถ้าเราเห็นมดอ่ะเราจะเห็นเสมอว่ามดอ่ะมันจะเวลามันเดินอ่ะมันจะเดินเป็นแถว แล้วเวลามันแบบแบกของมันจะแบกของที่ใหญ่กว่าตัวมันเสมอ ซึ่งอันเนี้ยโบก็เลยอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าเออการที่เราจะแบบเออมี passion ให้เราแบบทำอะไรที่มันดีพัฒนาตัวเองทำให้มันดีที่สุดเนี่ยเราแทนด้วยมด เพราะว่ามดเนี่ยมันจะทำอะไรที่แบบหนึ่งมันเป็นคนขยันมีวินัยอดทน เอาทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อยทำจนมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าไอ้มดเนี่ยเปรียบเสมือนของสิ่งที่มีความอดทนพยายาม แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดได้ ก็คือมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศอันนี้ขอแทนด้วยมด และสุดท้ายโบขอแทนด้วยผีเสื้อ ผีเสื้อเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเนี่ยมันตอนแรกมันจะเป็นไข่พอเป็นไข่เสร็จแล้วเป็น หนอน ดักแด้ ผีเสื้อ ทั้งหมดถ้าโบจำไม่ผิดใช้เวลาประมาณ สิบสี่ วัน ซึ่งอันเนี้ยโบเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของ การปรับตัว การเปลี่ยนแปลง เพราะว่าต้องบอกว่าโอ้ผีเสื้อ สิบสี่ วันมันเปลี่ยนเป็นทั้ง สี่ แบบเนาะ ตัวเราเนี่ยเป็นคนที่แบบมีอะไรเราปรับได้ง่ายเนี่ย เราเป็นคนยืดหยุ่น เราเป็นคนอยากพัฒนาตัวเอง เราอยากจะปรับตัวเปลี่ยนแปลงเนี่ย เราจะทันกับสถานการณ์ปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็ว ยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันมันเปลี่ยนแปลงเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยมองว่าเออเราต้องทำตัวเหมือนผีเสื้อ ที่ว่ายิ่งปรับตัวได้ไวเนี่ยเราจะได้เปรียบ ยิ่งถ้าเราปรับตัวช้าต้องรอให้หลาย ๆ อย่างมาทำให้เราปรับตัวเนี่ยมันก็จะยาก ก็เลยอยากจะขอฝากภาพทั้งสี่อันนี้ไว้ อยากให้จำได้ว่าเออเราต้องทำงานแบบเหมือนเป็นทีมฟุตบอลกัน เรามีความคือโฟกัสไปที่เป้าหมาย มีความเชื่อใจการทำงานกันเป็นทีม แล้วก็มีความอดทนเหมือนมดเลย พยายามทำสิ่งที่มันดียิ่งขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วแบบแบบผีเสื้อ อันนี้ที่อยากจะฝากไว้ แล้วโบเชื่อว่าไอ้สี่ภาพนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่แบบไปสู่ความสำเร็จได้ มีใครอยากพูดอะไรไหมอยากฟังนะส่วนตัวอยากฟัง
ก็คือส่วนหนึ่งอ่ะ ในการบริหารที่ที่เคยดูมาเนาะมันจะมีม้าแข่งกับม้าควบ นะคะ ในแนวทางของของคุณโบที่ฟังคือม้าควบถูกไหมคะ ก็คือไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่เจอมาก็อาจจะเป็นเรื่องของเนาะช่วยเหลือกันอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของต้องเข้าใจในเนื้องานของแต่ละแผนกด้วย ไม่อยากให้ทุกคนอะกอด เค พี ไอ ตัวเองนึกออกไหมคะ เพราะมันจะกลายเป็นไม่ได้เกิดความช่วยเหลือกันจริงๆอะค่ะ มันจะกลายเป็นม้าแข่งที่ฉันก็จะวิ่งไปของฉัน
ต่างคนต่างทำ
ของของบ้านการตลาดเราเหมือนเป็นขาที่ที่จะขาข้างหน้าก็ไม่ขาข้างหน้า จะขาข้างหลังก็ไม่ขาข้างหลังเพราะเราก็มีออนไลน์ของเราด้วยแล้วก็ support ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขออนุญาตเป็นทีมที่อยู่ตรงกลางแล้วก็เราก็เหมือนทำงาน support ทุกทีมเนาะอยากจะบอกว่าทุกคนเหมือนแบบมีความสำคัญกับองค์กรทั้งหมดไม่ว่าน้องจะอยู่ตำแหน่งอะไรหรือพี่จะอยู่ตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะทีมขายไปไปสู้รบใช่ป่ะคะถ้าเหมือนกับเราอ่ะเป็นมนุษย์ถ้ำสมัยโบราณอะไรเงี้ยค่ะทีมขายอ่ะก็ต้องมีอาวุธในการที่จะไปล่าเสือกลับมาให้คนในครอบครัวกินอะไรเงี้ยความสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคือทุกคนอ่ะใส่เสื้อ Eminence เนาะเรามีโลโก้ Eminence อยู่ที่อกอะไรเงี้ยทุกคนมีความสำคัญเท่ากันหมดเลยแล้วก็ทุกคนเป็นส่วนที่ represent แบรนด์ represent บริษัทเพราะว่าเรามีโลโก้อยู่บนหน้าอกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกคนนะไม่ว่าจะอยู่ back อยู่ front น่ะทุกคนสำคัญหมดเลยแต่ว่าต่างบทบาทกันเท่านั้นเองค่ะ
ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ทำงานข้างนอกก็ช่วยเต็มที่ครับ ก็ support ทุกอย่างครับ
เวลามาทำงานนะคะก็ตื่นมาเอาจริงๆคือตื่นมาถึงนึกถึงเลยว่าแบบวันนี้มีหน้าที่จะทำอะไรบ้าง มาถึงก็ทำหน้าที่ให้ให้ดีที่สุดกลับบ้านก็สนุกให้ที่สุดเหมือนกันออกไปเที่ยวออกไปหา energy อะค่ะให้ตัวเอง เพื่อที่จะมีพลังกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอะค่ะเป็นแบบเนี้ยทุกๆวัน
ดาก็เป็นฝ่าย support สำหรับทุกทีมณตอนนี้ แล้วก็ทีมธุรการขายทุกคนก็ จะบอกว่าก็เต็มใจ แล้วก็ยินดีที่จะ support ทุกทีม แต่ ถ้าอันไหนที่มีส่วนที่ติดขัดก็ อยากจะ ขอความกรุณาจากทุกทีมให้เบาๆกับน้องๆหน่อยค่ะ ขอแค่นี้เลย
อียอดอ่ะก็ก็มาได้แต่ว่าอาจจะเหมือนกับกระบวนการคำพูดอยากให้ soft ๆอย่างนี้
ค่ะในส่วนแอดมินพูดหนูขอพูดเป็นภาพรวมหนูยอมรับเลยว่าทุกคนทำงานหนักมากแล้วทุกคนก็เต็มใจทำให้กับทุกทีมแล้วก็พร้อมที่จะ support ทุกทีมแต่เหมือนที่พี่เต้บอกอะค่ะบางอย่างอะเราทำไม่ทันจริงๆแต่เราจะทำให้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ทำให้เราทำให้แต่อาจจะช้าหน่อยให้โอกาสให้เวลาเรานิดนึงเวลาเวลาเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยค่ะเราพร้อมที่จะแก้ไขให้ อ่าบางอย่างแต่เราขอเวลานิดนึงเราอาจจะไม่ทันใจคนที่อยู่หน้างานอันนี้เราเข้าใจแต่ว่าเราต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะว่าเราไม่สามารถแก้ณตอนนั้นได้เลยหรือถ้าเป็นเคสบางเคสที่เขาไม่ด่วนที่แบบคนคนคนนั้นเขาไม่ด่วนเขาไม่ติดงานด่วนนะคะเขาก็พร้อมที่จะ support แล้วก็แก้ให้ได้เลยแต่ส่วนคนไหนที่เขาติดงานเร่งด่วนจริงๆอันนี้เราต้องขออภัยด้วยแต่เราก็พร้อมที่จะแก้ให้จริงๆทีมเราอะค่ะเราช่วยกันอยู่ก็คือเราพยายามช่วยกันเราทุกวันนี้เราพยายามถามกันค่ะว่าทัน ไหมมีใครด่วนก่อน สิบโมงครึ่งที่ต้องไปส่งบิลทันไหม ให้เพื่อนช่วยไหม ตอนนี้เราพยายามเป็นอย่างนี้ เราพยายามปรับให้กับทุกๆทีมอยู่ ช่วงนี้ในช่วงที่เราปรับกันอยู่อะค่ะ ถ้ามันช้าสำหรับทีมอื่น หรือว่าแผนกอื่น อันนี้เราก็ต้องขออภัยด้วย แต่เราพยายามพร้อมที่จะปรับจะเปลี่ยนตัวเองไปกับทีมอื่น แล้วก็เป็นเหมือนหนึ่งเดียวที่จะเดินไปพร้อมๆกันกับออฟฟิศอะค่ะ
ค่ะสำหรับของการเงินนะคะ ถ้าเป้า หกร้อย ล้านก็คือทางการเงินยินดีรับมากๆเลย หรือจะมากกว่า หกร้อย ล้านก็ยินดีรับมากๆเลย
โอเค
พร้อม support ของทุกทีมค่ะ
เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ในทีมจัดซื้อ
เหมือนกระแสน้ำนิดนึงครับ มันก็มีมีคลื่นมีคลื่นบ้าง บางครั้งก็มีคลื่น บางครั้งก็เงียบ แล้วก็กลับมามีคลื่นใหม่ ใช่
คือคือคือดี
บางครั้งพายุก็เข้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างมันก็ก็ก็ผ่านไปได้ด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คง
ตอนนี้สถานการณ์เป็นพายุหรือมีคลื่นหรือว่าเงียบอันอยากรู้ตอนปัจจุบัน
ตอนนี้ก็เหมือนแบบมีลมหน้าคลื่นเล็กน้อย ก็แค่แบบไม่รู้ก็ถามครับแค่นั้นแหละอย่าคิดเองหมายถึงว่าถ้าอยากถ้าอยากอยากได้คำตอบชัวร์ๆก็มาถามแค่หนักใจว่าพยายามที่จะเอาของเข้ามาให้ทันตามความต้องการสำหรับทีมทุกๆทีมนะครับที่
ไม่
โอเคค่ะ ก็จากที่ทำงานมานะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกแผนกน่ารัก support ดีมากๆค่ะ
อ่ะก็สวัสดีนะคะทีม เอช อาร์ นะคะก็เออเป็นแผนกที่ดูแลพนักงานตั้งแต่ day one นะจนถึงวันสุดท้ายเราก็ support แล้วก็ดูแลทุกคนเอ่อสิ่งที่ความในใจที่จะฝากในวันนี้ก็คือว่าเราก็รับฟังทุกปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือพนักงานทุกคน แต่ในบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องสาธารณูปโภค เรื่องของห้องน้ำไฟหรือว่าโทรศัพท์ใดๆเนี่ยเรามีเบื้องต้นเรามีพ่อบ้านที่เก่งเนาะ
แอนเนี่ยกับทีมงานเปลี่ยนบทบาทการทำงานในการหาคนเนี่ยอย่างเต็ม steam โดยใช้ outsource consult เข้ามาช่วย ก็ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้บริหารที่เปิดโอกาสให้ได้มีงบประมาณตรงนี้เข้ามา แล้วการสรรหาของเราเนี่ยก็ไม่ได้สรรหาเหมือนแบบเดิม เราสรรหาแบบ challenge ที่หาคนได้ตรงตามจุดที่ต้องการ ข้อที่ สอง เลยแล้วก็แอนบอกไว้ก่อนว่าแอนจะมีการจัดอบรมในเรื่องของประเมินกลางปีเข้ามา ทีม เอช อาร์ เนี่ยก็มองว่าตรงนี้มันเป็น เค พี ไอ อย่างหนึ่งในการวัดการทำงาน แล้วก็เป็นจุดสำคัญแล้วก็หัวใจของ เอช อาร์ เช่นเดียวกันนะคะ
ก็เป็นตัวแทนไอทีนะครับยินดีที่จะ support คนทุกปัญหาที่เข้ามาครับ ก็มีปัญหาอะไรสอบถามได้ตลอดทุกเรื่องครับไอทีก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คอยผลักดันทุกคนให้ทำงานได้ราบรื่นสะดวกสบายแล้วก็ไม่ติดขัดละกันครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ขอบคุณทุกคนมากสำหรับครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วเราก็สู้ต่อไปด้วยกันเพื่อเป้าหมายของเราด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ